เปิดบ้านกำปงบือฮัว โชว์วัฒนธรรมชายแดน พร้อมประกวดรถสามล้อพ่วง ริ้วขบวนที่สื่อวัฒนธรรมพื้นบ้านโบราณ ดึงชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วม ที่บ้านโคกทรายหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านควน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ชาวบ้านในพื้นที่ทั้งหญิงและชาย ต่างแต่งกายในชุดมุสลิมพื้นเมืองโบราณ เข้าร่วมโครงการเปิดบ้านกำปงบือฮัว รูมะเตอบูกาดีกำปงบือฮัว กันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะกิจกรรมริ้วขบวนสามล้อพ่วงกว่า 30 คัน ถูกตกแต่งสวยงามแปลกตา ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนก็จะใส่ชุดพื้นเมืองโบราณเข้าร่วมการแข่งขัน 3 ประเภท คือประเภทรถสวยงาม ประเภทความคิดสร้างสรรค์ และประเภทผู้โดยสารใส่ชุดพื้นเมืองสวยงาม หนึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้มีรถพ่วงเป็นรถบ่าวสาว ที่ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนเป็นคู่รักจริง โดยเจ้าบ่าวอายุ 82 ปี เป็นโต๊ะอิหมัมบ้านโคกทราย ส่วนเจ้าสาวอายุ 60 ปี ทั้งคู่รู้สึกตื่นเต้นยินดีที่ได้รับเกียรติในกิจกรรมนี้ โดยทั้งคู่ได้สวมชุดบ่าวสาวอีกครั้ง เจ้าบ่าวบอกว่าแม้จะแต่งมา 3 ครั้งแล้วก็ยังตื่นเต้น กิจกรรมดังกล่าวนี้เป็นการสื่อถึงวัฒนธรรมพื้นถิ่นตำบลบ้านควน ในโครงการเปิดบ้านกำปงบือฮัว ที่ชุมชนบ้านโคกทรายจัดขึ้น เพื่อสร้างความสามัคคีคนในชุมชน สร้างพื้นที่ให้ทุกกลุ่มในชุมชนได้แสดงออกอย่างเต็มศักยภาพ พร้อมอนุรักษ์อัตลักษณ์ภาษา และวัฒนธรรมที่ดีให้คงอยู่ต่อไป และประชาสัมพันธ์ชุมชนต่อสังคมภายนอก โดยโครงการดังกล่าวนี้ นายจตุพรสมปอง ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสตูล เป็นประธานในพิธีเปิด นายกุรนันท์หลังจิ นายกอบต.
จากพื้นที่นะครับไม่ว่าเป็นฉลุงบ้านควน
บ้านควนกล่าวต้อนรับ ก่อนมอบรางวัลผู้ชนะการประกวดรถสามล้อพ่วงจาก 3 ประเภท ทั้งประเภทรถสวยงาม ผู้โดยสารแต่งกายพื้นเมืองสวยงาม และประเภทความคิดสร้างสรรค์ โดยทีมสุรีโต๊ะมอง ชนะรับรางวัลประเภทรถสวยงาม ทีมสิริมาอารีมาน ชนะรับรางวัลประเภทความคิดสร้างสรรค์ และทีมพัชรพลแยกนุ้ย รับรางวัลผู้โดยสารแต่งกายพื้นเมืองสวยงาม ทั้งนี้ภายในงานทางกลุ่มแม่บ้านได้ทำขนมพื้นถิ่น ที่นิยมทำในช่วงเทศกาลสำคัญๆ อย่างขนมลากรอบ หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกขนมตาระ และขนมเจาะหูหรือขนมในรำให้ได้ชิมกันด้วย นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันทำขนมต้ม โดยเริ่มจากขั้นตอนการขูดมะพร้าว คั้นกะทิ และห่อขนมต้ม ได้รับเสียงเชียร์ลุ้นกันตัวโก่ง
ครับงานนี้โดยการร่วมตัวของพี่น้องประชาชนในตำบลบ้านควนและก็โดยเฉพาะ ตำบลเจ้าหมู่บ้านโคกทรายนะครับเนาะได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ก็เรียกว่าเปิดบ้านหัวปาเซียครับเนาะคือบ้านโคกทรายของเขาเพื่อให้พี่น้องแถวใกล้เคียงตำบลใกล้เคียงก็ได้รับรู้ได้รับทราบว่าเขามีของดีๆในหมู่บ้านของเขามากมายนะครับ
ด้านนายฮามิดัน ตะวัน ผู้ใหญ่บ้าน กล่าวถึงบ้านโคกทรายว่า เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ในตำบลบ้านควน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล มีภาษาและวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในพื้นที่ มีการสื่อสารภาษามาลายูเป็นส่วนใหญ่ พร้อมกับภาษาไทยใต้ถิ่นสตูล อีกทั้งมีร้านค้ามากมายในชุมชนที่คนต่างถิ่นมักจะเข้ามาซื้อกันได้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน จนได้สมญานามว่าเป็นชุมชนที่มาเมื่อไหร่อิ่มเมื่อนั้น เมื่อหิวก็นึกถึงกำปงบือฮัว นอกจากวัฒนธรรมการกินแล้ว บ้านโคกทรายยังมีองค์ความรู้อื่นๆอีกมากมาย ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ส่องใต้นิวรายงาน